เพื่อนๆในเนี่ยที่เองมันเรียกเกมนะ Hi everyone please subscribe and follow me มันหมายโดยจอยนะครับ วันนี้จะมาเล่นรถไถนะครับด่านใต้น้ำมาดู มาดูกัน คนขอ จุ ทามา มาดูกันผมอ่านไม่ค่อยออกนะครับลายมือพ่อผม โลลีเงี้ยว อ่า Today I'm gonna play a tractor in underwater. I don't know. My name is Nanang in my head. I feel you lonely, I feel you lonely. Only lonely, Tommy, lonely with me. ไม่ค่อยมีคนเม้นแล้วนะครับ ที่ผมไม่ได้อ่านเพราะไม่มีคนเม้น My name is Loli, my name is Loli. Oh me no Tommy, no with me. ไม่รู้นะว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะเลิกดูไปแล้วนะครับ ผมก็นั่นแหละ ผมก็จะเลิกอัดเกมรถเลยนะครับถ้าเกิดมันไม่ดังแล้ว แต่ถ้าเกิดมันยังเป็นอย่างนี้ต่อไปผมก็ต้องอัด โอ้ยมอยมอยเอามา ดูเลขจูปอมปร ปิลิปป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 ลองปิลิปิปปปปิลิปิปปปลิปยู เป็น the Elon Musk แฮปนึงนึงเขาจะไม่ชมเนาะ โทษทีนะครับท่านผู้ชม My name is Lonely My name is Lonely แป๊บนึงครับ Are you lonely down Lonely with me นะครับ วันพฤหัสผมผมจะได้ไปดรีมเวิลด์นะครับท่านผู้ชม ได้ไปดรีมเวิลด์เพราะโรงเรียนเขาพาไปนะครับ ผมก็ตื่นเต้นมากๆเลย ที่จะได้ไปนะครับ ไปเล่นต่อ แล้วก็กดติดตามจอที่เพจด้วยนะครับ เรามาเล่น quest ทีมกัน quest นี้ชื่อว่า Beat of the เกียอะไรสักอย่าง My name is Loli My name is Loli ไปดิมอวีมอวีดาวีนีจี แบบเขาแน่เลย It's a piece copy dog. It's a piece copy dog. It's a mini manica. Ana piece copy dog. I will I will lonely. The job day with the tick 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 tick. Eh, le camane mane mone se. I let him in. Can you see the dark? Can you see the broken? Can you feel the uh, Can you see the dark? Can you see the broken? Can you see the dark? Can you see the broken? Can you feel? โอ้ ตะไฟลุก เธอสวยอยากทำเห็นกับตาโอ้ดีดีดี ลาลาลาอะไรว่าอยากใจ อย่างนี้ต้องดูในบักกี้ เธอสวยอยากทำเห็นกับตาใครมันเอามอไซค์มาแข่งนั่นน่ะ ไม่ได้เลยนะมอไซค์เป็นเป็นรถที่ไม่ได้ เพราะมันขึ้นเขาไม่ได้ท่านผู้ชม มันขึ้นยากนะครับ มันมันขึ้นได้ง่ายนะครับแต่น้ำมันมันหมดไว ไม่ค่อยโอเค เธอสวยเนี่ยตายแล้วเนี่ย เธอสวยอยากเห็นกับตาหมดในนี้นานานา เห็นกับใจ Beautiful อืม โอ้โห คุณผู้ชมเห็นอะไรข้างบนหรือเปล่าครับ เธอสวยอยากกับเห็นกับตา พร้อมกับใจ อะ ปุ่มหลังคาพัง เธอสวยอยากกับเห็นกับตา อยู่ดีๆลาลาลาหัวเล็กใจ ทู ว่าแต่พาการมีโมดโกเมื่อกี้ไม่ได้ตดนะครับท่านผู้ชม เธอสวยอยากจะเป็นกับตา อีนานานาโอ้ยเห็นกับใจ อีกรอบหนึ่งครับ เอาไปอีกด่านหนึ่งก็จะพอแล้วเธอสวยอยากจะเป็นกับตา กระตึงดึงดึงดึง ตึงตึงตึงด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 ึง อุตมอด มีนมดึงมันกินน้ำสวง มีนมเด้งมีนมเด้งมันกินนม ทำไมมันไม่ทำงานเลยเนี่ยผมสาวมาแล้วเนี่ย ไอ้ข้างหลังผมก็ยกล้อบ่อยอยู่นะ เจริญมันใช้ตอนน้ำมันหมดเหรอ เธอสวยอยากเป็นก็ ตาย ตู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  เธอสวยอยากเห็นกับตา แต่ว่าไม่มีนะมองกู ไปเร็วปูด ปูนปูด มันชอบพุ่งมันชอบพุ่งตอนที่ทุกคนชอบตีลังกานะครับ คือถ้าเกิดมันเวลตันนะครับถ้าเกิดคุณลอยอยู่แล้วมันพุ่งมันจะทำให้คุณลอยได้อีก โคตรโคตรโกง ผมเคยลองแล้ว ไอไอด่านที่มันจะแบบว่า ใช้ใช้ ให้ให้เลือกรถเองนะครับ หมายถึงเขาหมายถึงเขาเอารถมาให้เองนะให้เลือกรถ เธอสวยอยากกับแม่ตา โอเคเพราะว่าในนี้ฝากนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามจอทีวีด้วยครับ บ๊ายบายผมจะไปเล่นกับเพื่อนละ เธอต้อง I want to play Roblox guys. Subscribe me to follow ซับกอยตามเรื่องเสียซับด้วยนะครับ.